ตอนคนขับจำเป็นสำหรับรถไฟฟ้าหรือไม่
งานวันนี้สนุกดีนะพี่อาเร็ก มีอะไรเยอะกว่าที่คิดไว้อีก
ใช่ พี่ก็เดินซะเหนื่อยเลย
โห คนเยอะจังเลยฮะ มีงานที่นี่ทีไร รถไฟฟ้าคนแน่นทุกที
จริงด้วย สงสัยขบวนนี้คงยังไปไม่ไหว รอขบวนหน้าแล้วกัน
เออ ว่าแต่พี่อาเร็ก ทำไมรถไฟฟ้าบางสายมีคนขับ บางสายก็ไม่มีคนขับล่ะครับ
ขึ้นอยู่กับการออกแบบระบบควบคุมรถไฟฟ้าอัตโนมัติของแต่ละสายครับ เราเรียกระดับการควบคุมรถไฟฟ้าอัตโนมัตินี้ว่า Grade of Automation หรือ จี โอ เอ ครับ ซึ่งก็มีหลายแบบด้วยกัน
อ๋อ ถึงว่าบางเส้นทางของรถไฟฟ้า น้องดีเห็นว่ามีคนขับ และบางเส้นทางก็ไม่มี เอ๊ะ แล้วระบบควบคุมรถไฟฟ้าอัตโนมัติมีกี่แบบครับพี่อาเร็ก
อ๋อ สามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ระดับครับน้องดี
แล้วแต่ละระดับมันต่างกันยังไงครับ
มาขึ้นรถก่อน เดี๋ยวพี่ค่อยเล่าให้ฟัง คืองี้นะครับน้องดี ใน จี โอ เอ ระดับหนึ่ง พนักงานขับรถไฟจะทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของรถไฟ ตามคำสั่งที่ได้รับบนขบวนรถไฟ และทำหน้าที่ปิดประตูครับ ไม่ต้องห่วงนะน้องดี รถไฟจะหยุดอัตโนมัติ เมื่อพนักงานขับรถใช้ความเร็วเกินกำหนดด้วยนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ส่วน จี โอ เอ ระดับสอง เป็นระดับที่รถไฟจะเคลื่อนที่แบบกึ่งอัตโนมัติครับน้องดี
ยังไงเหรอครับ
คือรถไฟก็จะมีระบบเข้ามาทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนที่แทนคนขับไง แต่พนักงานขับรถไฟจะยังคงทำหน้าที่ปิดประตูและหยุดฉุกเฉินเมื่อจำเป็นได้ด้วย เหมือน จี โอ เอ ระดับหนึ่ง
แล้วระดับต่อไปเป็นระดับสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จี โอ เอ ระดับสาม จะไม่มีพนักงานขับรถนะครับน้องดี รถไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ แม้จะไม่มีพนักงานขับรถ แต่บนขบวนรถก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย และทำหน้าที่เปิดปิดประตูอยู่ครับน้องดี
ค่อยโล่งอกหน่อยครับพี่อาเร็ก
และสุดท้ายระดับสี่นะครับ เป็นระบบเดินรถอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องมีพนักงานอยู่ในรถเลยครับ แต่อาจมีพนักงานที่คอยให้บริการด้านอื่นๆ เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารอย่างเรานี่แหละครับ
ว้าว สุดยอดไปเลยพี่อาเร็ก
ตอนนี้รถไฟฟ้าบ้านเราก็มีการเอา จี โอ เอ ระดับต่างๆ มาใช้กันอยู่หลายสาย อย่างสายสีแดงนี่ใช้ จี โอ เอ หนึ่ง สายสีเขียว สายสีน้ำเงิน และสายสีม่วง ก็ใช้ จี โอ เอ สอง ส่วนสายสีทอง สีเหลือง และก็สายสีชมพู นี่ใช้ระดับ จี โอ เอ สี่ เลยนะ ระบบรถไฟฟ้าของเรามีความปลอดภัยอยู่แล้ว แต่เมื่อมีระบบการเดินรถอัตโนมัติที่สูงขึ้น จะทำให้ลดความผิดพลาดของคนได้ครับ กรมการขนส่งทางราง เป็นผู้กำกับดูแลผู้ให้บริการรถไฟฟ้า เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้าอย่างสะดวกสบาย และมั่นใจในคุณภาพการบริการ